สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็จะมารีวิวสามแบบสกุชี่ที่ชื่นชอบนะ ก็เรามาดูอันดับที่สามกันเลย โอเค อันดับที่สามก็จะเป็นอันนี้นะครีมพัฟนะคะ ของไม่แท้นะ นะ ตรงนี้จะเป็นสี เหลือง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีชมพูนะ โอเค ต่อไปอันดับสองนะ ก็จะเป็น เป็นแยมโล ของเบโดนะคะ นี่นะ โอเค อันดับที่หนึ่งชอบมากอิชิรุนะ เพิ่งได้วันนี้หมดเลยนะ ตัวพวกนี้ อันนี้ล็อตใหม่เพิ่งซื้อไม่กี่ เพิ่งซื้อกับเพื่อนนะ ก็อันนี้จะเป็นสามดับสกุชี่ที่ชื่นชอบนะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ